ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นิสัยไม่เปลี่ยน ตำรวจเตรียมบุกรวบ สส.ปูอัดกลางสภา หลังโดนคดีใหม่สุดช็อกข่มขืนนักท่องเที่ยวจีน สุดจะรับไม่ได้ค่ะคดีเก่าคนยังไม่ทันลืมคดีใหม่มาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งหมายจับเข้าสภา หลังพบสส.ปูอัดไปข่มขืนนักท่องเที่ยวจีนที่เชียงใหม่ เรียกได้ว่าทำเอาช็อกสะเทือนการเมืองไทยมากๆค่ะ โดยช่วงเช้าของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 68 มีรายงานด่วนเข้ามานะคะว่าสภ.เชียงใหม่ทำหนังสือถึงสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุญาตจับตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในสมัยประชุม โดยรายละเอียดเบื้องต้นค่ะก็ระบุว่าเมื่อวันที่ 9 มกราคมเวลา 14 นาฬิกามีผู้เสียหายสัญชาติจีนพบพนักงานสอบสวนสภ.เชียงใหม่เพื่อแจ้งความร้องทุกข์สส.ปูอัดหรือนายชัยยามพวานมันเพียรจิตสส.กรุงเทพพรรคไทยก้าวหน้าในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นเหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 9 มกราคม 68 เวลาประมาณ 2 นาฬิกาทั้งนี้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครั้งที่เมื่อสส.ปูอัดยังคงอยู่กับพรรคก้าวไกลก็เคยมีประเด็นร้ายแรงในเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการคุกคามทางเพศโดยครั้งนั้นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยภายหลังประชุมคณะกรรมาธิการบริหารพรรคและสสของพรรคก้าวไกลนานกว่า 6 ชั่วโมงเพื่อหาข้อยุติกรณีเรื่องร้องเรียนดังกล่าวว่าสสมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ2 คนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสส.ปูอัดรวมอยู่ด้วยซึ่งในขณะนั้นเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นควรให้ขับสส.ปูอัดออกจากพรรคโดยมีเสียงเห็นด้วยทั้งสิ้น 106 เสียงค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเสียงไม่ถึง 3 ใน 4 คือ 116 เสียงของจำนวนคณะกรรมาธิการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่ก็เท่ากับว่าไม่สามารถมีมติที่จะขับนายชัยยามพวานออกจากพรรคได้จึงทำได้แต่เพียงตัดสิทธิ์ที่พึงมีทั้งหมดและให้ค่าโทษไปตลอดสมัยประชุมและหากมีพฤติกรรมใดๆที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศอีกก็จะต้องให้พ้นจากสมาชิกพรรคค่ะอีกทั้งในที่ประชุมของพรรคก้าวไกลในขณะนั้นก็ยังเห็นควรให้สส.ปูอัดเนี่ยออกมายอมรับผิดและรับผิดชอบต่อผู้เสียหายรวมถึงชดเชยค่าเยียวยาแต่หลังจากนั้นพรรคก้าวไกลก็โดนกดดันอย่างหนักเหมือนว่าปกป้องคนกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศทำให้ต่อมาในวันที่ 7 พฤศจิกายน 66 ก็ได้มีมติใหม่อีกครั้งโดยเป็นการขับสส.ปูอัดออกจากพรรคซึ่งในขณะที่ให้สัมภาษณ์สส.ปูอัดก็ยังคงบีบน้ำตาแล้วก็ยังบอกว่าให้เชื่อมั่นในพรรคก้าวไกล ต่อมาสส.ปูอัดก็ได้ย้ายไปอยู่กับพรรคไทยก้าวหน้าค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อได้ย้อนกลับไปดูข่าวเก่าของสสคนนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่โกหกว่าไม่เคยคุกคามนั้น ก็ยิ่งตอกย้ำอีกค่ะว่าพฤติกรรมของคนนี่มันเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าสันดานคนยากที่จะดัดค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ